ปลัดจังหวัดนนทบุรีครับตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดนนทบุรีสาขาปากเกร็ดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายยุทธพร พิรุณสาร ปลัดจังหวัดนนทบุรี ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดนนทบุรีสาขาปากเกร็ดโดยมีนายภิรมย์ชุมนุมนายอำเภอปากเกร็ดกล่าวต้อนรับพร้อมด้วยนายปรีดาเชียผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีส่วนราชการและผู้เข้ารับการฟื้นฟูจำนวน ห้าสิบ คนเข้าร่วมที่ศาลาการประเรียนวัดเตยตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี โดยปลัดจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าด้วยปัญหาการยาเสพติดนะครับเป็นปัญหาระดับประเทศที่เกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่ชุมชนหากปัญหาดังกล่าวนั้นไม่ได้รับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอาจจะเกิดการแพร่ระบาดไปในวงกว้างและกลายเป็นปัญหาระดับประเทศทั้งนี้ปัญหายาเสพติดไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมในสังคมหรือชุมชนเท่านั้นแต่ยังก่อให้เกิดปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาเช่นปัญหาเศรษฐกิจความยากจนของผู้เสพยาเสพติดที่ไม่ประกอบอาชีพสุจริตมีแต่การค้ายาเสพติดเป็นอาชีพหลักปัญหาสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่ไม่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมเนื่องจากความยากจนของผู้อยู่อาศัยที่ติดยาเสพติดรวมถึงปัญหาการขาดการศึกษาของบุตรในครอบครัวที่บิดาหรือมารดาติดยาเสพติดเป็นต้น ซึ่งหากปัญหาดังกล่าวครับไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะเกิดการแพร่กระจายจากระดับชุมชนไปสู่ระดับประเทศหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนและการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืนต่อไปครับ